ข้อปฏิบัติสำหรับบัณฑิตในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พิธีพระราชทานปริญญาบัตรนับเป็นพิธีการสำคัญที่มีความหมายยิ่งต่อทั้งดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาแล้ว ดังนั้นเพื่อให้พิธีการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สมศักดิ์ศรีแก่การเป็นบัณฑิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยสมบูรณ์ ทางมหาวิทยาลัยจึงได้กำหนดข้อปฏิบัติในเรื่องของการแต่งกายของบัณฑิต และขั้นตอนการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรต่างๆ ดังนี้ ข้อปฏิบัติด้านการแต่งกาย วันซ้อมย่อย บัณฑิตชายแต่งชุดพิธีการ โดยสวมชุดนิสิต กางเกงสแล็กขายาวสีกรมท่า เนคไทสีเขียวของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สวมถุงเท้าสีดำ และรองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำ ไม่มีลวดลาย บัณฑิตหญิง แต่งชุดพิธีการ โดยสวมชุดนิสิต กระโปรงสีกรมท่า เข็มขัดสีดำ ติดกระดุมคอเสื้อ รองเท้าคัชชูสีดำ ไม่มีลวดลาย มหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตชาย แต่งกายสุภาพ โดยสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว กางเกงสแล็กขายาวสีกรมท่า เนคไทสีเขียวของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สวมถุงเท้าสีดำ และรองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำ ไม่มีลวดลาย มหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตหญิง แต่งกายสุภาพ โดยสวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาว กระโปรงสีกรมท่า รองเท้าคัชชูสีดำ ไม่มีลวดลาย วันซ้อมใหญ่และวันพิธีพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตชาย สวมชุดพระราชพิธี โดยสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวไม่มีลวดลาย สวมเนคไทสีเขียวของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คลุมทับด้วยชุดสูทสีกรมท่าไม่มีลวดลาย กางเกงสแล็กขายาวสีกรมท่า สวมถุงเท้าสีดำไม่มีลวดลาย และสวมรองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำ ไม่มีลวดลาย ไม่ต่อเกือกม้าหรือโลหะ บัณฑิตหญิง สวมชุดพระราชพิธี โดยสวมชุดนิสิต กระโปรงสีกรมท่า เข็มขัดสีดำ ติดกระดุมคอเสื้อ สวมถุงน่องสีเนื้อ ไม่มีลวดลาย รองเท้าคัชชูสีดำ ไม่มีลวดลายหรือโลหะ มหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตหญิง สวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาว กระโปรงสีกรมท่า ไม่ยาวเกินกว่าครุยวิทยาฐานะ สวมถุงน่องสีเนื้อ ไม่มีลวดลาย รองเท้าคัชชูสีดำ ไม่มีลวดลาย หรือโลหะ สำหรับบัณฑิตมุสลิมที่มีความประสงค์จะแต่งกายตามหลักศาสนา ให้แต่งกายดังนี้ สวมชุดพระราชพิธี โดยอนุโลมให้สวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว กระโปรงยาวสีกรมท่า สวมผ้าคลุมศีรษะสีดำ เข็มขัดหนังสีดำ สวมถุงน่องสีเนื้อ รองเท้าคัชชูหนังสีดำ ไม่มีลวดลายและโลหะ ผู้ที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทุกคน จะต้องสวมชุดครุยและหมวกวิทยาฐานะ โดยมีแถบสีพู่ประดับครุยและพู่หมวกเป็นไปตามสีประจำคณะ การสวมหมวกวิทยาฐานะ ปีกหมวกขนานกับพื้น พู่หมวกอยู่ทางด้านขวาในตำแหน่งใกล้หางคิ้วขวา และไม่สวมสิ่งอื่นใดบนศีรษะ เช่นมงกุฎดอกไม้ ชายครุยวิทยาฐานะจะต้องอยู่สูงกว่าพื้น 1 ฟุตพอดีเมื่อยืนตรง และไม่ติดดอกไม้หรือเครื่องประดับใดๆบนชุดครุยวิทยาฐานะ ยกเว้นเหรียญเกียรตินิยม ให้ประดับบริเวณหน้าอกด้านซ้าย ในขณะสวมชุดครุยวิทยาฐานะ บัณฑิตควรปฏิบัติตนด้วยความเหมาะสมตามกาลเทศะ พึงรักษาไว้ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งชุดครุยวิทยาฐานะของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ข้อห้ามสำหรับผู้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร 1. ผู้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรชายห้ามใส่ชุดสูทสีดำ หญิงห้ามใส่กระโปรงสีดำ 2. ผู้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรชายห้ามไว้ผมยาว ห้ามไว้หนวดเคราและจร หญิงให้ทำผมทรงเรียบร้อย ห้ามทำสีผมผิดธรรมชาติ 3. ห้ามไว้เล็บยาว ห้ามทาเล็บหรือเคลือบเล็บ 4. ห้ามนำสิ่งของต่อไปนี้เข้าห้องพิธีพระราชทานปริญญาบัตร โทรศัพท์ เครื่องมือสื่อสารต่างๆ เครื่องบันทึกเสียง กล้องถ่ายรูป พัดลมมือถือ นาฬิกา ริสแบนด์ สายสิญจน์ผูกข้อมือ แหวน กำไล ต่างหู และสร้อยคอ เครื่องสำอาง เช่น แป้ง กระจก น้ำหอม กระดาษซับมัน กระดาษเช็ดหน้า หนังสือ หรือเอกสารต่างๆ อาหาร เครื่องดื่ม ขนม ลูกอม ของขบเคี้ยว รวมทั้งอาวุธ และของมีคมทุกประเภท หากฝ่าฝืนข้อห้ามเหล่านี้ คณะอนุกรรมการฝ่ายฝึกซ้อมจะริบและไม่รับผิดชอบต่อความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ในกรณีที่บัณฑิตมีความจำเป็นที่จะต้องพกยาประจำตัว หรือสิ่งของอื่นใดที่ไม่ได้ระบุไว้ข้างต้น ให้บัณฑิตแจ้งต่ออนุกรรมการฝ่ายฝึกซ้อมทุกจุดตรวจร่างกายก่อนเข้าห้องพิธี ข้อปฏิบัติในอาคารพิธี การถือหมวก เมื่อบัณฑิตเดินเข้าสู่อาคารพิธี บัณฑิตหญิงยังสวมหมวกตามปกติ ส่วนบัณฑิตชายจะถอดหมวกจากศีรษะ โดยให้ถือหมวกด้วยมือซ้าย ใช้มือจับปีกหมวกให้ด้านหน้าของหมวกหันออกไปทางข้างหน้า ปีกหมวกขนานกับพื้น ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางคีบพู่หมวกไว้ แขนปล่อยตรง แนบลำตัว การลุกจากที่นั่ง เมื่อถึงเวลาที่บัณฑิตจะขึ้นรับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตคนที่อยู่กึ่งกลางแถว จะทำหน้าที่ในการให้สัญญาณในการลุกจากที่นั่ง โดยมีจังหวะดังนี้ จังหวะที่ 1 ยกแขนขวาเหยียดตรงไปด้านหน้าในแนวระดับ แบมือขึ้น เพื่อเป็นสัญญาณให้บัณฑิตทุกคนในแถวเตรียมตัว จังหวะที่ 2 เมื่อเห็นบัณฑิตในแถวทุกคนพร้อมแล้ว ให้กระดกท่อนแขนขึ้นประมาณ 45 องศา เป็นสัญญาณให้ทุกคนในแถวลุกขึ้นพร้อมกัน จังหวะที่ 3 คว่ำฝ่ามือขวาลงและลดท่อนแขนลงข้างลำตัว พร้อมกับทุกคนในแถวถวายความเคารพ จังหวะที่ 4 บัณฑิตทั้งแถวซ้ายหันโดยพร้อมเพรียงกัน และเดินออกจากแถวที่นั่งไปตามเส้นทางที่กำหนด การถวายความเคารพ บัณฑิตชาย ถวายความเคารพด้วยการโค้งคำนับ จังหวะที่ 1 ยืนตรง แขนแนบลำตัว เท้าชิดติดกัน จังหวะที่ 2 โค้งลำตัวไปด้านหน้าประมาณ 45 องศา พร้อมก้มศีรษะ จังหวะที่ 3 ดึงลำตัวและศีรษะกลับมาอยู่ในท่ายืนตรง บัณฑิตหญิง ถวายความเคารพด้วยการถอนสายบัว จังหวะที่ 1 ยืนตรง แขนแนบลำตัว เท้าชิดติดกัน จังหวะที่ 2 ยืนด้วยเท้าที่ถนัดวาดขาอีกข้างหนึ่งไปด้านหลัง เยื้องไปในทิศทางตรงกันข้ามกับขาที่วาดไป ย่อตัวลงพอประมาณ หน้าตรงไม่ก้มหน้า จังหวะที่ 3 ดึงลำตัวและขากลับมาอยู่ในท่ายืนตรง การเดินในอาคารพิธี แขนจะต้องแนบชิดลำตัว ไม่แกว่งแขน และเดินชิดด้านซ้ายเสมอ การเปลี่ยนอิริยาบถและการเปลี่ยนทิศทางการเดินเข้าหาหรือออกจากองค์ประธาน จะต้องถวายความเคารพ โดยบัณฑิตที่นั่งฝั่งซ้ายและขวา เมื่อหันหน้าเข้าหาเวที จะมีข้อปฏิบัติในการถวายความเคารพต่างกัน ดังนี้ ฝั่งซ้ายจะถวายความเคารพในจุดต่างๆ 6 จุด ประกอบไปด้วย 1. หลังจากลุกจากที่นั่ง 2. ก่อนเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร 3. ก่อนกับหลังหัน หลังรับพระราชทานปริญญาบัตร 4. เมื่อหันหน้าเข้าหาองค์ประธาน ณ จุดถวายความเคารพที่กึ่งกลางแถวที่นั่งด้านหลัง 5. ก่อนเดินเข้าแถวที่นั่ง และ 6. ก่อนนั่ง ฝั่งขวาจะถวายความเคารพในจุดต่างๆ 5 จุดประกอบไปด้วย 1. หลังจากลุกจากที่นั่ง 2. เมื่อหันหน้าเข้าหาเวที ณ จุดถวายความเคารพ มุมหลังด้านซ้ายของแถวนั่งด้านซ้าย 3. ก่อนเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร 4. ก่อนกับหลังหันหลังรับพระราชทานปริญญาบัตร และ 5. ก่อนนั่ง การก้าวเดินบนเวที ให้บัณฑิตเดินไปตามแนวจุดสีเขียวที่กำหนดไว้ ไม่เดินออกจากแนว เมื่อถึงจุดสีแดงให้เหยียบลงบนจุดแล้วถวายความเคารพ และจุดสีน้ำเงินเป็นจุดเอางาน การเอางานในขั้นตอนการเอางานเพื่อรับพระราชทานปริญญาบัตรแบ่งออกเป็นขั้นตอนต่างๆ 4 จังหวะ ประกอบไปด้วย จังหวะที่ 1 ยกมือขวาขึ้น ให้ฝ่ามือเทียบปริญญาบัตร ให้ข้อมืออยู่ประมาณมุมปริญญาบัตร นิ้วโป้งปล่อยตามอิสระ นิ้วที่เหลือเรียงชิดติดกัน จังหวะที่ 2 กระดกข้อมือขึ้น เน้นย้ำว่าให้กระดกเฉพาะข้อมือ ไม่กระดกทั้งท่อนแขน จังหวะที่ 3 ใช้มือจับปริญญาบัตร นิ้วโป้ง ชี้ไปที่ตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จังหวะที่ 4 ดึงปริญญาบัตรเข้าแนบหน้าอก ให้กำมืออยู่ที่กึ่งกลางอก ขอบปริญญาบัตรด้านบนอยู่ในแนวระดับ เมื่อบัณฑิตรับปริญญาบัตรแล้ว ให้บัณฑิตถอยหลัง 3 ก้าว เยื้องไปด้านขวามือประมาณ 45 องศา ถวายความเคารพและกลับหลังหัน เดินชิดขวาลงจากเวที เมื่อบัณฑิตเดินกลับถึงที่นั่ง ให้บัณฑิตถวายความเคารพแล้วนั่งลงทันที โดยนั่งให้เรียบร้อย บัณฑิตหญิงวางปริญญาบัตรอยู่บนตัก ส่วนบัณฑิตชายวางปริญญาบัตรไว้เหนือหมวก การปัดพู่หมวก หลังจากบัณฑิตทุกคนรับพระราชทานปริญญาบัตรแล้ว จะเป็นพิธีการกล่าวคำปฏิญาณ และเมื่อเสร็จสิ้นการกล่าวคำปฏิญาณแล้ว จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการเป็นบัณฑิตโดยสมบูรณ์ ด้วยการปัดพู่หมวก บัณฑิตจะอยู่ในท่าทางการยืน บัณฑิตทุกคนสวมหมวกและถือปริญญาบัตรแนบอก โดยพู่หมวกอยู่ทางด้านขวาของปีกหมวกในตำแหน่งประมาณหางคิ้วขวา การปัดพู่หมวกมีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ จังหวะที่ 1 บัณฑิตยกมือซ้ายขึ้น เทียบข้างศีรษะทางด้านซ้าย จังหวะที่ 2 ยกมือซ้ายคล่อมหมวก ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้จับพู่หมวก จังหวะที่ 3 ยกพู่หมวกขึ้นอยู่กึ่งกลางศีรษะ จังหวะที่ 4 วางพู่หมวกไว้ที่ปีกหมวกทางฝั่งซ้าย ในตำแหน่งประมาณหางคิ้วซ้าย จังหวะที่ 5 ปล่อยแขนซ้ายแนบข้างลำตัวตามปกติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกท่าน ในโอกาสเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้ และขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่ทางมหาวิทยาลัยกำหนดให้โดยเคร่งครัด เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งบัณฑิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สืบไป